สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็จะมานำเสนอในซีรีส์ของ First Impression นะครับผมก็สำหรับในซีรีส์นี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดีนุก Distribution ใหม่ๆกันนะครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผมก็เราจะมาเรียกว่าอะไทดลองใช้งานในตัวของดีนุก Distribution ที่ออกแบบมาสำหรับในตัวของเครื่องเล่นเกมแบบพกพาโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ก็สามารถที่จะลงบนเครื่ คอมพิวเตอร์ PC ทั่วไปได้เช่นเดียวกันแต่ว่าก็เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับผมกับตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้นะมีชื่อว่าช h เมล่าโอนะครับผมก็ก็เป็นรูปประมาณนี้นะครับผมเว็บไซต์ยังเป็นทางการก็ c h i m e ่าโอ .ORG นะครับผมเปิดมาก็ให้ดาวน์โหลดเลยนะครับเลย ไม่ต้องมีพิธีอะไรมากมายนะครับผมส่วนสำคัญนะครับของตัวของอ่ดิสโทตัวนี้นะครับผมเขาจะเน้นในเรื่องของอ่การเล่นเกมเป็นหลักนะครับผมคล้ายๆกับตัวของตัว b ัสไซโอเอสนะครับผม ก็คือกอ็เปิดมาก็จะสามารถที่จะเล่นเกมได้ทันทีเหมือนกับเกมคอนโซลนะครับแล้วก็มีเกมรองรับมากมายนะเพราะผมหลายพันเกมเลยเพราะงั้นเราก็รองรับในส่งของจอยนะผมคอนโทรเลอร์ในหลากหลายรูปแบบนะครับผมเราก็รองรับการอัปเดตแบบอัตโนมัตนะผมแล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมก็ููแวะไปดูไว้นะผมก็ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจิมเมล่าโอเอสัเป็น OS ที่ทํามาเพื่อที่จะเล่นเกมนะครับผมเพื่อให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมดีที่สุดแล้วก็ว่าวนั้น,นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะเข้าตัวของหน้าจอ Steam Big Picture ก็คือหน้าจอ Steam เด็กนั่นเองนะครับผมเราก็สามารถที่จะเล่นเกมได้ทันทีนะครับผมก็เออก็ อย่างที่บอกไปก็คือคอนเซปต์มันก็คล้ายๆกับตัวของอตัวบัตไซโอเอที่เราได้เคยนําเสนอไปเมื่อก่อนน้นนี้นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นความหมายของเขานะครับผมในหน้าจอดาวน์โหลดนะผมจะมาดูตรงนี้นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของความต้องการของระบบด้วยนะครับผมซึ่งแตกต่างจากตัวบัตไซเนี่ยที่เขาสามารถเลือกได้ว่าเออเราจะใช้ในรูปแบบไหนนะครับแต่อันนี้คือเขาล็อกมาเลยนะครับผมก็ความต้องการของเขาก็คือนะครับก็แรมขั้นต่ำ8กิกนะครับผม เราก็มีเนื้อที่ ติดตั้งนะผมขั้นต่ำ64กิกนะผมแล้วก็การ์ดจอนะครับผมเป็น r a d e o อ r x 400 Series ขึ้นไปนะผมก็เป็นพวก r x 500 Series หรือว่าจะเป็นพวกา uh, v g g a อะไรพวกนั้นขึ้นมานะผมจนรุ่นปัจจุบันก็ใช้งานได้นะครับเราก็สำหรับคนที่ใช้การ์ดจอของทาง Nvidia นะครับหรือเป็น Onboard หรือตัวของ Intel Arc นะครับจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมเขาไม่สพอร์ตนะเกิดติดตั้งไปเขาก็ไม่มีไดเวอร์ให้นะแลก็ ตัวนี้เนี่ยต่อได้กับจอทีวีหรือต่อกับจอคอมนะครับผมได้แค่อันเดียวนะครับผมไม่ไม่รองรับเรื่องของต่อแบบ2จอนะแล้วก็สลับโน้ตบุ๊กนะครับที่มีตัว GPU หลายตัวนะครับผมจะมีตัวการ์จอตัวที่อยู่ใน CPU กับตัวการ์จอแยกนะครับจะทำงานไม่ได้นะครับผมก็คือเป็นพวกระบบสลับการ์จออัตโนมัตินะครับผมก็ไม่สปอร์ตนะครับแล้วก็เองบนเครื่อง VM ไม่ได้นะครับผมเราสปอร์ตเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตอนที่ติดตั้งนะครับผมจะต้องใช้คีย์บอร์ดด้วยนะครับผมแต่แน่นจอติดตั้งเนี่ยไม่จาเป็นต้องใช้เมาส์นะครับผมเดี๋ยวค่อยเล่าต่อไปแล้วก็ ในส่วนของการทำดูว่าบูนะครับจะทําไม่ได้นะครับผมยกเว้นว่าเออคุณจะลอง OS อีกตัวหนึ่งไว้อีกลูกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ก็ทําได้อยู่นะครับแล้วก็ตัวของเมนบอร์ดต้องปิดฟังก์ชัน secure boot ด้วยนะครับต่อมานะครับผมก็ปิดฟังก์ชันตัวของ RSTM นะหรือ Rapid Storage Technology ของ Intel ออกนะครับแล้วก็ในเมนบอร์ดรุ่นเก่านะครับที่ไม่รองรับการบูตแบบ UEFI จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นความ ต้องการของระบบนะครับผมตัวนี้นะกะ็จริงๆแล้วก็ค่อนข้างเลือกสเปคอยู่นะับสรับระบบปฏิบัติการตัวนี้นะครับผมโอเคก็วิธีการติดตั้งก็ต้องใช้ตัวของอเราก็ต้องโหลดนะผมโหลดจากตรงนี้มานะครับผมแล้วก็ติดทำตัว USB install ด้วยโปรแกรม Balena Etcher หรือว่าเป็นพวก l u Fast อะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้นะครับแล้วก็ต่อเข้ากับเครื่อง คอมพิวเตอร์ที่ต้องการนะครับแล้วก็เสียบตัวของคีย์บอร์ดด้วยนะครับผมแล้วก็บูธ USB แล้วก็ติดตั้งนะครับผมโอเคนะคผมก็ในส่งของหน้าจอดาวน์โหลดก็มีประมาณนี้แล้วก็มีหน้าจอเกมนะครับผมที่เขาจะขึ้นไว้ไวเลยนะครับว่ามีเกมไหนที่ รองรับกับตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้ซึ่งเอาข้อจริงแล้วตัวนี้เราสามารถที่จะดูได้ในเว็บไซต์ของโปรตอนดีบีนะก็ขึ้นเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็อ้างอิงจากพวกเว็บไซต์สตรีมหรืออะไรพวกนั้นนะครับผมอันนี้ก็ใครที่ม,มีเกมที่อยู่ในรายการนี้นะครับผมก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับผมเขาจะมี Verify นะที่จริงๆแล้วมันก็คือสตรีมเด็กเวอร์รี่ไฟล์อ่ะแหละนะก็เหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็อันนี้ใครที่ ใจก็ลองไปเปิดดูนะผมว่าเออมีเกมไหนที่เล่นได้มัง่งไม่ได้บ้างอะไรประมาณนี้นะไปก็จะเป็นฮาร์ดแวร์นะครับผมเนื่องด้วยตัว OS ตัวนี้นะครับผมตัวระบบตัวนี้เนี่ยเขาทํามาเพื่อใช้งานกับตัว เครื่องเล่นเกมแบบพกพานะครับผมซึ่งตัวนี้เขาจะมีรุ่นที่อรองรับด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับผมก็มีหลากหลายรุ่นอยู่เหมือนกันก็เมื่อลงแล้วนะครับจะมีฟังก์ชันอะไรที่ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็สามารถที่จะเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับผมอย่างตัวนี้นะครับผมก็ฟังก์ชันลําโพงสัตว์จกกีนอะไรพวกนี้ใช้งานได้แต่ว่าตัวฟิงเกอร์บินใช้ไม่ได้อะไรอย่างนี้ตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับผกตัวใจโลนะครับผมอันนี้เซนเซอร์เขาไม่ทํางานนะอ,อะไรประมาณนี้นะ ็ลองดูนะครับก็มีอยู่หลายรุ่นอยู่เหมือนกันที่เขาติดไว้ว่าเออใช้งานได้อะไรประมาณนี้ได้มัง่งไม่ได้มังนี่ครับก็มี l e g i o n GO นะครับผมนี่ต่อไปก็จะเป็นพวก ROG a i อจนะครับผมนี่ประมาณนี้ที่ใช้ได้ไม่ได้หรือจะเป็น Steam Deck นะครับผมนี่ประมาณนี้นะก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว รายการของเครื่องเล่นเกมแบบพกพานะที่สามารถที่จะติดตั้งองค์บนเครื่องเหล่านี้ได้นะครับผมส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกรายละเอียดเล็กน้อยแล้วก็พวกเอกสารอะไรต่างๆก็วิธีการอะไรต่างๆพวกนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาดูในส่วนของตรงนี้ได้นะครับผม โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่งของหน้าจอของตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้กันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคนะผมก็ตอนนี้เข้าเข้าสู่หน้าจอของตัวระบบปฏิบัติการ Chimera OS แล้วนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นระบบปฏิบัติการที่ใช้ตัวจัดการหน้าจอแบบ GNOME น,นะครับผมซึ่งเขาไม่ได้มีในส่งของตัวแถบเมนูด้านล่างนะผมอันนี้เป็นฟังก์ชันมาตรฐานเลยนะครับผมซึ่งเราต้องกดปุ่ม Windows หรือว่าเราต้องกดตัวเนี้ปุ่มตัวนี้นะครับผมเพื่อให้มันแสดงเมนูขึ้นมานะครับผม thing ah uh. โปรแกรมพื้นฐานของตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้มีค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะผมคือแบบสะอาดสุดๆเลยก็าว่าได้นะผมก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเว็บนะผมก็อันนี้ก็จะเป็นเบราว์เซอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะก็เข้ามาก็เป็น URL อะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวต้องคอยไปเล่นนะผมซึ่งอันนี้ก็ลองเล่นดูแล้วก็ยังงงอยู่นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของซอฟต์แวร์เซ็นเตอร์ตัวนี้นะครับผมก็สามารถที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมเพิ่ม เติมได้นะครับส่วนพวกนี้นะครับก็เ,เป็นแอปที่โหลดผ่าน Fatpack เหมือนกันนะครับผมก็อันนี้ก็สามารถที่จะาดาวน์โหลดไปใช้งานได้นะครับผมลงแอปอะไรเพิ่มเติมครับลงได้เช่นเดียวกันเนาะเราก็มี t e x t Editor ไว้แก้ ตัวของดังค่าหรืออะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็เปิดมาปุ๊บก็จะเป็นหน้าชิมเมล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเปิดมาปุ๊บมันก็จะเป็นเข้าหน้าเว็บเนาะก็มันก็จะขึ้นรายการอะไรพวกนี้คนระับซึ่งก็มันเป็นเหมือนการนําเข้าเกมจากคลังอะไรต่างๆซึ่งเท่าที่ลองมาก็ยังงงๆอยู่นะครับผมก็ในส่วนของมีตัวของ เกมที่อยู่ในคาง GOG หรือ EPIC ก็สามารถที่จะเข้ามาเพิ่มในคางนี้ได้เหมือนกันนะผมซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นแบบพวกฟังก์ชันที่เอาไว้เพิ่มในการในคางเกมให้โดยอัตโนมัตินะครับผมอันนี้ก็เขาก็ทํามาให้ก็ดีเหมือนกันเนาะแล้วก็ แล้วก็ส่วนของตัวเบราว์เซอร์ไฟฟอกเนี่ยอันนี้ผมลงมาเพิ่มเติมนะครับผมเขาไม่มีมาให้เลยนะครับก็จะมีตัวหน้าจอชิเมล่าครับผมเกมโหมดครับผมอันนี้เมื่อเรากดปุ๊บมันก็จะเด้งไปที่หน้าจอสตรีมได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีแอปสตรีมเข้ามานะครับผมแล้วก็มีจอหน้าจอตั้งค่าแล้วก็มีหน้าจอเทียบกับจัดการดิส์นะครับโปรแกรมนี้แล้วก็ตัวของบรรทัดคำสั่งครับผมเขามีมาให้แค่นี้เลยนะครับผมก็ถือว่าลงโล่งแล้วเลยครับผม เรียกว่าสะอาดเยี่ยมอ่องเลยก็ว่าได้นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอตั้งค่าของตัวชิเมล่าโอนะครับผมก็อย่างที่บอกไปก็คือมันเป็นกนตัวจัดการหน้าจอแบบกคนโนมนะครับผมก็นี่ครับเป็นกคนโนมเลยครับผมเป็นชิเมล่าโอะครับผม,เ,บผมเวอร์ชั่นปัจจุบันที่ติดตั้งอยู่เป็น4 6่สิบหสนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผมก็เคยเนลยังเป็น6.9.12นะครับผมตัวนี้เขาบิวด์อ่าตัวของ คครีนดด้วยตัวเองนะครับผมำนองเป็นเวอร์ชัน46นะครผมแล้วก็มีตัวหน้าจอเนี่ยมีตัวทํางานเบื้องหลังเป็น w เวล n นด้วยนะครับผมก็ก็ถือว่ายุคนี้สมัยนี้ก็เป็น w a เวล n นกันเกือบหมดแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างของตัวระบบปฏิบัติการของตัวนี้นะครับตัวของระบบปฏิบัติการตัวนี้นะครับผมเป็นตัวระบบที่มีพื้นฐานมาจาก Ar c h Linux นะครับผมกเ็เป็น Ar c h Linux ที่ไม่สามารถที่จะ แก้ไขในส่วนของตัวโครงสร้างภายในของตัวระบบได้นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า immutable นั่นเองนะครับผมก็อันนี้ลักษณะจะเหมือนก,นกันกับในตัวของ Steam OS นะครับผมที่เขาจะมี partition ที่ส่วนที่เป็นส่วนของระบบแล้วก็ล็อกไว้ไม่ให้แก้ไขนะครับผมแต่ในส่วนของพวกตั้งค่าทั่วไปพวกเข้าถึงพวก home อันนี้ก็จะเป็น user เราแล้วก็มี etc ที่ตั้งค่าระบบบ,บางส่วนอะไรพวกนี้ก็ยังคง ใช้งานได้อยู่นะครับผมก็ยังพอได้นะแต่ถ้าเป็นพวกการลงแอปเพิ่มหรือว่าอะไรพวกนี้ผ่านคําสั่ง p a c m a มนอะไรพวกนี้จะไม่สามารถลงได้นะครับผม,ผมก็คล้ายๆกับ Steam OS นะครับผมแต่ว่าตัวเนี้ยเขาเปลี่ยนหนะ้าจอมาเป็นกอนโนมแล้วก็ตัด พวกแอปอะไรต่างๆออกเกี้ยงเลยนะครับผมก็เหลือแค่นี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวหน้าจอตัวที่เป็นเกมโหมดกันนะครับผมนี่กดไปตัวนี้เอาละครับผมก็อันนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอเกมมิ่งโหมดนะครับผมก็อันนี้นะครับผมก็ผมก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากเพราะว่าอันนี้เป็นหน้าจอที่เหมือนกันกันกบ Ste ี am เด c กเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปุ่มทางด้านซ้ายที่ พวกตั้งค่าหรือรายละเอียดอะไรต่างๆเหมือนกันนะครับผมหรือแม้แต่พวกนี่ครับหรือจะเป็นแบบพวก Quick Access นะครับผมทั้งขวามือเนี่ยครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ ตั้งค่า wifi อะไรพวกนี้ก็ตั้งได้หรือว่าจะเป็นแบบเปิด OSD หรือว่าตั้งเฟรม rate เปิด FSR อะไรพวกนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตัวนี้คือเป็นระบบที่สะอาดจริงๆนะครับผมเขาไม่ได้ติดตั้งในตัวของตัว Decy Loader มาให้ด้วยซ้ำนะครับผมก็ถือว่าเอ้ตองมานั่งทำอะไรเองหมดเลยแต่ว่าก็เป็นระบบที่ดูสะอาดดีนะครับผมประมาณนี้นะครับผมในส่งของตัวะระบบปฏิบัติการ similar OS นะ นะครับผมก็ ระบบตัวนี้นะครับผมเป็นระบบที่เอามาทํามาเพื่อให้กับพวกคนที่ใช้เครื่องเล่นเกมแบบพกพานะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก Ste ี m d e c กหรือว่าพวกอ o G ีแ l นหรือว่า d i g i n go หรือว่ายี่ห้ออื่นนะครับผมก็ตามที่ในเว็บไซต์ออกขึ้นมานะว่าเออลองรับรุ่นอะไรบ้างอะไรประมาณนั้นนะซึ่งเป็นระบบที่เออทำมาเพื่อเล่นเกมเขาก็มีเครื่องมือช่วยในการเปิดเกมหรือว่านําเข้าเกมจากคลังอื่นที่ไม่ใช่ Ste ี am เข้ามาด้วยนะครับผม ็เป็นเครื่องมือที่ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับผมในเรื่องของพวกเล่นเกมอะไรต่างๆเ้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบที่พัฒนามาจากตัว Ar c ์กิลิโนะคือจริงๆแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมาจากสต e a ม OS มากกว่านะผมก็เอาส Ste ีม OS มาแล้วก็มาปรับปรุงโครงสร้างภายในหรือว่าเอามาปรับอะไรต่ออะไรอยู่นิดหน่อยอะไรเงี้ยลราก็ตั้งมาเป็นของตัวเองนะเราก็ทำเอามาเพื่อให้เครื่องยี่ห้ออื่นเขาใช้ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องสตรีมเองเท่านั้น อะไรประมาณนั้นมากกว่านะเราก็ตัวจัดการหน้าจอนะครับก็ของ St e a m OS เนี่ยมันเป็น KDE นะครับผมแต่ตัวเนี้ยมันเป็นกระโนมนะครับผมซึ่งเอาข้อจริงมันก็ดีตรงที่ว่าเออกระโนมเนี่ยมันเป็นตัวจัดการหน้าจอที่มีปุ่มอะไรต่างๆที่มีขนาดใหญ่นะครับผมมันเอื้อต่อการใช้ทัชสกรีนมากกว่านะครับแต่บางทีก็แอบจะรู้สึกว่าเอาหน้าจอกระโนม มาอยู่บมนหน้าจอทัชสกรีนขนาด7นิ้วเนี่ยบางทีอาจจะรู้สึกว่ามันมันแอบกินเนื้อที่เยอะไปนิดนึงด้วยซ้ำไปนะผมก็อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกข,ของแต่ละคนนะซึ่งนอกจากในส่งของตัวฟังก์ชันที่เล่นเกมแล้วเนี่ยฟังก์ชันอื่นเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าแทบไม่มีเลยนะครับผมก็จากตัวจัดการหน้าจอที่ให้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็คือไม่แทบไม่ได้ลงแอปอะไรมาเพิ่มเลยนะแล้วนอกจากมีคังสโต์เปล่า,าๆมาตัวหนึ่งที่เราจะต้องโหลดเป็นลงเองนะครับผมก็ใคร อยากจะให้เครื่องนี้มันลงพวกออฟฟิศได้เปิดเว็บได้หรือจะดูอะไรต่ออะไรได้หรืออะไรเงี้ยก็ต้องไปโหลดเพิ่มเอานะครับผมโดย ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นระบบ Arch Linux ที่ล็อกในส่วนของตัวอ่ส่วนของไฟล์ระบบเอาไว้นะครับผมมันเลยทําให้เราสามารถติดตั้งโปรแกรมได้แค่ตัวที่เป็นแฟลตแพ็กนะครับก็ไม่สามารถที่จะลงผ่านพวก AUR หรือว่าจะเป็นพวก p a c m แ n อะไรพวกนี้เขาก็ทำไม่ได้นะครับผมก็เขาล็อกเอาไว้นะครับผมเพื่อให้ระบบมันทํางานเสถียรหรืออะไรพวกนั้นประมาณนั้นนะคล้ายๆกับ SteamOS นั่นแหละนะก็ประมาณนี้นะครับผมก็ระบบตัวนี้เนี่ยก็ออกแบบมาอ่ากับคน ที่ใช้เครื่องตัวเครื่องเล่นเกมแบบพกพานะครับผมก็อันนี้ก็เป็นคู่แข่งกับตัวระบบปฏิบัติการบาไซ a y OS นะครับผมก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปอยู่นิดหน่อยนะครับผมก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนอะไรยังไงนะแต่สำหรับระบบตัวนี้เนี่ยถ้าเอามาลง PC ทั่วไปถึงแม้มันจะลงได้ก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ลงค่อนข้างยากกว่าสมควรนะครับผมเปิดมาก็เป็นหน้าจอเป็นแบบบรรทัดคําสั่งนะครับแล้วก็ลักษณะจะคล้ายๆกับตัวของ ระบบรุ่นเก่าๆเลยนะครับผมที่เป็นหน้าจอดําๆแล้วก็จะมีแถบเลื่อนสีฟ,ฟ้าๆอะไรพวกนี้นะครับผมก็มีขั้นตอนไม่เยอะนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะทําอะไรได้เลยนะครับผมมีแค่ตอนเนต้ยใส่ร์ติชันใส่ร์ติชันยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปเราเลือกได้แค่ว่าเราจอลงตัวระบบตัวนี้ไว้ที่ดิสก์ลูกไหนนะครับผมซึ่งอ,งอย่างที่บอกไปก็คือเขาไม่รองรับดัวบูตนั่นแหละนะเพราะเขาไม่ไม่ให้เลือกอะไรเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเนื้อหาของตัวระบบปฏิบัติการ Chimera OS นะครับผมก็ใครที่ถูกใจนะครับผมสนใจหรืออยากจะมาลองใช้งานนะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ไปติดตั้งกันได้เลยนะครับผมโอเคก็สำหรับในรายการขันที่ลีนุกนับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมมากดไลค์แล้วก็อย่าลืมก็ติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ